ตำรวจคนที่ว่าใส่ขาเทียม มาที่สปอ.สถานีตำรวจภูธร อรัญญประเทศนะมาละ นักข่าวขอสัมภาษณ์แต่เขาไม่ให้สัมภาษณ์ ลุงเป๊กบอกว่า ทั้งคืนอ่ะ คนที่ใส่ขาเทียมอ่ะอายุประมาณ50อ่ะ ไม่ได้ใส่เครื่องแบบ ผมสั้น แล้วก็ ทำเป็นข่มขู่ ว่าถุงดำมาคลุมหัวแต่ว่าไม่ได้ผูก แต่ไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไรแค่ถุงแบบฟาดเบาๆที่หัว เหมือนว่า โดนซะมั่งดีไหม บอกว่าจะเอาไปเป็นพยาน แต่พอตอนเช้าก็ไปที่จุด กลายเป็นผู้ต้องหา ก็ลุงเขาเป็นคน บอกเอง ตอนชี้จุดอ่ะ ฮัลโหล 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 อันนี้กินบ๊ะจ่าง ซื้อมาจากเยาวราช เดี๋ยวนี้เยาวราชทำของไม่อร่อย ตลาดเก่าเยาวราช ซีซัว ไม่อร่อย แล้วก็ตม.ต้องไปจับ พวกคนจีนอ่ะที่มันมาแย่งคนไทยทำมาหากินที่ตลาดเก่าเยาวราช ในประเทศมันจับประเทศไป ขายเฉาก๊วยยังโกงเลยอ่ะ ไม่ให้น้ำเชื่อม ที่เยาวราชอ่ะ ตอนมาต้องไปจับ แรงงานต่างด้าวจีนเข้ามาแย่งคนไทยค้าขายและโกงคนไทย ขายของไม่มีคุณภาพ เมื่อก่อนนะบ๊ะจ่างนะ ซื้อจากเยาวราชจะอร่อยนะอันนี้ไม่อร่อยเลย ไม่มีกลิ่นกระเทียมผักชีพริกไทยเลยไม่เผ็ดเลย เจอ ตลาดเก่าเยาวราชเนี่ย อีอันนิกาพลอยศรีอย่าเสือกอีสัตว์ดอกทองช้างเย็ด มึงแต่โทรมาใช่ไหมอีสัตว์ ชอบเสือกชีวิตคนอื่น ไปเสือกชีวิตมึงก่อนอีสัตว์ ฮัลโหล ฮัลโหล เมื่อก่อนตลาดเก่าเยาวราชมันจะมีแต่ของอร่อยนะ คือว่าเป็นที่สุดของประเทศไทยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เว้ยเนี่ยซื้อบ๊ะจ่างมายังแดกไม่ได้เลยไม่อร่อยเลย ซื้อมา7 ลูก200อ่ะ เฮงซวยมาก จืดชืด ไม่อร่อยเลยอ่ะ ข้าวเหนียวก็แฉะ แดกไม่ได้เลยคุณผู้ชมเนี่ย ไม่อร่อย ตัวเองชีวิตยังไม่มีจะแดกหรอกถ้ามาเสือกเรื่องชีวิตคนอื่น ไปสอนโคตรพ่อโคตรแม่มึงให้มีแดกก่อนอีดอก มึงไม่ต้องมาดูกูเลย รีบๆไสหัวออกไปเลยอีสัตว์ คนเร็วๆอย่างมึงไงไม่ต้องมาดูกูหรอก อีสัตว์ ตัวเองยังไม่มีปัญญาทำให้มันดีเลยทำเป็นไปสอนคนนู้นคนนี้อีสัตว์ อีพวกที่โทรมานี่คือพวกที่เห็นกูแดกข้าวแล้วก็มาแกล้งโทร เพื่อให้อารมณ์เสียให้กูด่าเพื่อที่ไปลง TikTok อีสัตว์ ไม่ต้องมาทำเป็นสอนคนอื่นเลยไปสอนโคตรพ่อโคตรแม่มึงให้มีแดกก่อน สลิมดิ้งเดมอนเบอร์รี่ชามะนาว เนี่ยดูแต่มันเละแบบนี้เลยคุณผู้ชมดูเด็บ๊ะจ่าง แดกไม่ได้เลยอ่ะ คุณผู้ชมดูกันแล้วกันเนี่ยดูเนี่ย กินไม่ได้เลย สลิมดิ้งไทยทีชาไทย6 ห่อ 3,000 ไม่ขายขาย1,000 เดียวส่งฟรีนะคะไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลสูตรพัดหัวเชื้อสลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลสูตรพัดหัวเชื้อ คุมหิวอิ่มนาน นะคะ เราจัดโปรนะ6 ห่อ 3,000 ไม่ขายขาย1,000 เดียวแล้วแจกอั่งเปาด้วย อั่งเปามีเงินทุกซองอั่งเปามีเงินทุกซองอั่งเปามีเงินทุกซองนะคะ อันนี้สลิมเด้งเฟปปูชิโน่กาแฟส้มยูสุ500ไม่ขายขาย300ส่งฟรีด้วยและแจกอั่งเปาด้วยนะคะ อันนี้สลิมดิ้ง ไฟเบอร์เบอร์รี่500ไม่ขายขาย300ส่งฟรีแล้วก็แจกอั่งเปาอั่งเปามีเงินทุกซองนะคะไปลุ้นเอาอ่ะ ดวงใครดวงมันอันนี้สลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่า500ไม่ขายขาย300ส่งฟรี แล้วก็แจกอั่งเปาด้วย อันนี้นะคะ สลิมดิ้งเดมอนเบอร์รี่500ไม่ขายขาย300ส่งฟรีแล้วก็แจกอั่งเปาด้วยแล้วก็อันนี้นะคะแล้วแต่ท่านจะลุ้นว่าบางกล่องก็ได้อั่งเปาเป็น100 ซองเลย ได้เป็น100 ซองเลยค่ะ ได้เป็น100 ซองเลยนะคะ โปรตุจีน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  โปรตุจีนค่ะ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  โอนเงินมาที่ 005110828 0 ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาโอนแล้วกรุณาส่งสลิปมาที่ Line @leena.gang Line มี @leena.gang ค่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ค่ะ
อีร้อยควยอีเหี้ยอีแก่นะ
เห็นไหมคะ พวกนี้คือพวกโรคจิตเนี่ย คุณผู้ชมเห็นไหม พวกนี้เป็นแบบนี้จริงๆ พวกนี้เหี้ยเสียงมันนะก็รู้แล้วว่าเป็นเสียงกระเทยเด็ก เอาถึงจะแก้กฎหมายไง เอาเด็กพวกนี้เข้าคุกให้หมด วันวันว่างไงเนี่ยไม่ทำอะไรไม่มีอะไรทำไง
ไม่ทราบชื่อผู้โทร
เบนซ์เรซซิ่งขอเยียวยาถูกขังเกิน200วัน ท่านเรวัตซัดเดือด เชื่อตำรวจภาพผู้ต้องหารู้ทุกอย่างบอกชัดลุงเปียกโดนยัดข้อหา
ไม่ทราบชื่อผู้โทร
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ โทรจากบริษัทมิตซูบิชิแผนกล้างแอร์ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ พอดีมีเจ้าหน้าที่ติดต่อให้ว่าโทรมาแจ้ง
พี่มาล้างแอร์ให้หน่อยแอร์ไม่ซูอ่ะมันไม่เย็นนะพี่
เรื่องการล้าง
คุณลีน่าจัง
อ๋อ ค่ะ คุณลีน่าจังนะคะ แอร์มันไม่เย็นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะมันสกปรกค่ะ
อ๋อ
<coughs>
ถ้าคิวเดี๋ยวหนูทวนบ้านเลขที่ที่ให้ไปล้างได้ไหมคะจะเป็น
ได้ค่ะได้ค่ะ
หมายเลขที่120/112นะคะ
ค่ะ
คลินิกการแพทย์แผนไทยศูนย์การค้า
THC THC T Thailand H แปลว่า healthy ที่แปลว่าสุขภาพอ่ะ C ก็ center
ค่ะ ค่ะ THC นะคะ ค ค่ะ อยู่ศูนย์การค้าอินทราสแควร์ชั้น2ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแขวนถนนพญาไทเขตราชเทวีนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณลีน่าจังคะตอนนี้คิวช่างอะค่ะค่อนข้างที่จะยาวแต่ว่าหนู book วันไว้ก่อนแต่ถ้ามีคิวเร็วเดี๋ยวหนูรีบโทร
คืออาทิตย์หน้าฉันมีธุระนะทั้งอาทิตย์ทั้งอาทิตย์เลยนะได้แค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะที่มาทำได้
ไปแจ้งอีกทีได้
แต่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยมันจะมีปัญหานิดนึงว่าแม่ค้าขายเต็มหน้าบ้านมันจะล้างคอยร้อนไม่ได้วันอาทิตย์ไม่ต้องมา
อ๋อ ถ้า จ้ะ
อาทิตย์หน้าเป็นวันศุกร์วันเสาร์ว่าได้
อ๋อวันอาทิตย์ อ๋อ หนูขอเป็นวันที่ 30ได้ไหมคะ30มกราช่วงเช้าค่ะ
ได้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 เป็นมันตรงกับวันอะไร
มันตรงกับ อังคาร
ได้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 ค่ะ
เดี๋ยวใกล้ๆวันหนูโทรไปแจ้งเตือนอีกทีนึงนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณอ๋อหนูแจ้งค่าใช้จ่ายค่ะ1,605 บาทค่ะ
ได้ได้จะล้างสามเครื่องจะล้างสามเครื่อง
อ๋อถ้าเป็น PC เครื่องละ1605นะคะ
ค่ะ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 
อ๋อล้างสามเครื่องใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ให้ไปรับบริการดาวรุ่นไปก่อนไหมคะอีกสองเครื่อง
ฮะ
ว่าเป็นแต่เป็นมิตซูบิชิอิเล็กทริกใช่ไหมคะ
เป็นมิตซูหมดเลยบ้านฉันใช้มิตซูหมดทั้งบ้าน20กว่าเครื่องมิตซูหมด
โอเค ได้เลยค่ะอีก ค่ะอีกสองตัวนี้เป็น
บ้านฉันน่ะใช้ 20เครื่องเป็นของมิตซูหมด
ค่ะ อืม อีกสองเครื่องที่จะล้างเป็น wall type ติดผนังใช่ไหมคะหน้าตาแอร์
ติดผนังหมดเลยติดผนังหมดเลยค่ะ เป็นแขวนน่ะเป็นแบบแขวนน่ะ
อ๋อ อ๋อแบบแขวนใช่ไหมคะ
แบบแขวนสองเครื่องและอีกเครื่องนึงติดฝาผนัง
อ๋อแขวนสองแล้วก็ติดผนังหนึ่ง
ใช่
นะคะค่ะเดี๋ยวหนูเลือกทีมช่างที่ล้างแอร์ใหญ่ได้ด้วยนะคะจะได้แบบล้างได้ทั้งแอร์เล็กแอร์ใหญ่นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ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 
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอร์มันไม่เย็น เนี่ยทำไมถึงต้องรับโทรศัพท์เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนที่โทรมา ด่าและติดต่องาน แล้วต้องรับ ก็เจอพวกเลวๆอ่ะเห็นไหมเสียงรู้เลยฟังทีก็รู้เลยว่าเป็นกระเทยเด็ก